สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 9 พฤษภาคม 2024 นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้แอดขอเข้าพื้นที่ของไทยลีก 2 นัดเพย์ออฟหน่อยนะครับ รอบเพย์ออฟนะครับ ก็คือเอาลำดับที่ 3 และที่ 6 นะครับ 4 ทีมนะครับ มาฟาดแข่งกันและหาทีมที่ชนะเลิศนะครับ เตะเหย้าเตะเยือน แล้วก็ ไปชิงชนะเลิศหา 1 ทีมนะครับ ขึ้นไปสู่ ไทยลีก 1 ตาม หนองบัวพิชยะแล้วก็นครราชสีมานะครับ ขึ้นไปที่ลีก 1 ไทยลีก 1 นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาก็นครศรีธรรมราชยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านเอาชนะเชียงใหม่ FC ไปได้1-0 นะครับ ก็เชียงใหม่อาจจะเดินทางไกล นัดนี้นะครับเชียงใหม่นะครับจะต้อนรับการมาเยือนนครศรีธรรมราชยูไนเต็ดบ้าง นะครับ เพื่อหารอบหาผู้ที่ดีที่สุดเพื่อเข้าไป ชิงชนะเลิศนะครับ ตอนนี้ นครศรีธรรมราชเนี่ยได้เปรียบสกอร์อยู่1ลูกนะครับ ก็วันเสาร์ที่ 11 เนี่ยเดี๋ยวรู้เรื่องครับ เชียงใหม่จะเป็นผู้ให้คำตอบว่านครศรีธรรมราช หรือเชียงใหม่จะได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศหาทีมลำดับ ที่ดีที่สุดนะครับ เข้าไปชิงชนะเลิศนะครับ คู่ที่2นะครับ เมื่อ วันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคม คิกออฟกันเรียบร้อยแล้วก็คืออยุธยานะครับ เปิดบ้านชนะระยอง FC อย่างสุดมานะครับ2-1 นะครับ ก็ทำให้อยุธยาได้เปรียบแล้วครับทีนี้ได้เปรียบสกอร์ ทีนี้ไปเยือนบ้างนะไปเยือนระยอง FC นะครับ ที่ระยอง ผลจะเป็นเช่นไรติดตามชมนะครับ 18 นาฬิกานะครับ ก็ขอให้แฟนคลับ ทั้ง2ทีมนะครับ เข้าไปเชียร์กันนะครับ เชียร์เยอะๆนะครับ เพื่อกระตุ้นฟุตบอลไทยนะครับ ก็พูดถึงบอลไทยก็ ทีมชาติไทย วันไหนวันที่ 11 มิถุนายนเปิดจองตั๋วแล้วนะครับ ที่เราจะคิกออฟกับสิงคโปร์ นัดสุดท้ายของรอบคัดเลือกของรอบแบ่งกลุ่ม เพื่อที่จะหาทีมเข้าไปในรอบ 18 ทีมสุดท้ายก็ไปเชียร์กันเยอะๆครับ เปิดจองตั๋วเรียบร้อยแล้วครับ ก็ เราต้องให้กำลังใจ ทีมช้างศึกนะครับ ก็มาถูกทางแล้วครับโค้ชอิชิอินะครับ มาถูกทางแล้วก็ขอให้เรา ไปเชียร์ช่วยๆกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อผ่านเข้ารอบบ้างเถอะอะไรประมาณนี้รอมานานแล้ว50 กว่าปีอยากเห็นนะอยากเห็นเข้าไปฟุตบอลโลกบ้าง เราก็ทำให้ดีที่สุดนะก่อนอื่นเราก็ต้องร่วมกันเชียร์ซะก่อนส่งใจเชียร์ครับที่เซินหยางนะครับเซินหยางเมืองหลวงเก่าของจีนนู้นติดกับเกาหลีเหนือใช่ไหมติดกับเกาหลีเหนือทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีน แล้วไปเตะทางนู้นเลย ก็ ทีมชาติไทยได้สปอนเซอร์ของสียี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็ให้ 8.4 ล้านนะครับ บินไปกลับเลยครับนี่เพื่อรักษาฟอร์มทีมชาติไทยให้ดีที่สุด คือเซินหยางเนี่ยจะมีเที่ยวบินเนี่ย ถ้าแอดจำไม่ผิดนะวันจันทร์วันพุธวันศุกร์อะไรประมาณนี้ครับ ก็เนี่ยคือบินตรงไปมา คล้ายๆกับบินส่วนตัวเหมาลำเลยอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะผมช่วยกันเชียร์นะครับผมขอให้ชนะทีมชาติจีนนะครับ แล้วก็มาชนะสิงคโปร์เราก็เข้ารอบ3แล้วชนะจีนปั๊บเนี่ยเราเข้ารอบ3เลยอ่ะเพราะว่ายังไงสิงคโปร์เนี่ย เราน่าจะมีภาษีกว่าแต่อยู่ในบ้านด้วยอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้เอาสั้นๆก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ